ตราบใดที่ ยังไม่ได้ลงมือทำ อย่าเพิ่งบอกว่า ทำไม่ได้ อยากทำได้ อยากทำเป็น ต้องลงมือทำนะครับ สวัสดีครับ ผมมนต์ชัยคมในฝัก นะครับวันนี้ก็มา แนวแปลกนิดนึงนะครับมีการเกริ่นนำก่อน นะครับเพราะว่า ช่าง ได้ทำคลิปมาก็เพื่อที่จะ แนะนำ นะครับวิธีการทำ ขั้นตอนต่างๆเคล็ดลับต่างๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจ ในเรื่องของการทำด้ามมีดฝักมีด นะครับก็มี หลายๆท่าน นะครับที่จากไม่เป็นอะไรเลย นะครับก็ได้อาศัยดูคลิป ของช่าง นะครับทำจน สามารถที่จะทำขายได้นะครับถึงจะไม่ได้เป็นอาชีพหลัก นะครับก็เป็นอาชีพเสริม นะครับหลังจากที่เราเลิกงานแล้ว นะครับหรือว่าวันหยุด นะครับก็อย่างที่บอก มาตลอดนะครับช่างทำ ด้ามมีดฝักมีดนะครับเป็น งานที่หลายท่าน มองข้ามมองผ่านไป นะครับอาจจะเห็น คุณค่าน้อยนะครับหรือลืมๆกันไปแล้วนะครับว่ายังมีช่าง ที่ประกอบ ด้ามมีดฝักมีดอยู่นะครับแล้วก็มี อยู่ทั่วประเทศนะครับตามแบบฉบับของแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ท้องถิ่น นะครับก็ทรงอะไรออกมาต่างๆรูปแบบต่างๆก็แตกต่างกันไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการฝังหมุด นะครับ ฝังหมุดปลอดสนิมที่ข้างฝักนะครับเพื่อเป็นการ ตกแต่ง นะครับ เพิ่มความแปลกตานะครับ ให้กับลูกค้า นะครับให้กับชิ้นงาน ครับเพื่อที่จะให้ ดูดีขึ้น นะครับเพื่อเป็นสะดุดตาลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็ ขึ้นด้วยกันทั้งหมด เจ็ดแปดเล่มนะครับก็เลยช้าหน่อยนะครับงานชุดนี้ค่อนข้างจะช้ามากเลย นะครับพอดี ตัวช่างเองก็ มีธุระมีหน้าที่นะครับที่จะต้อง ปฏิบัติต้องทำ นะครับก็เลย ในแต่ละวันนะครับใช้เวลา ไม่ได้มากนักนะครับที่มานั่งทำงาน นะครับก็ต้องขออภัยลูกค้าที่สั่งงานชุดนี้ไว้ด้วยนะครับก็อาจจะช้าไปสักนิดนึง มี งานที่จบแล้วอยู่หนึ่งชิ้นงานนะครับคือขวานเล่มนี้นะครับเคยลงคลิปไปแล้วนะครับลูกค้า ยังไม่พร้อมที่จะมารับนะครับเป็นลูกค้าที่ สุโขทัยที่บ้านช่างนี้เอง นะครับก็ลูกค้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะมารับเอง นะครับเป็นขวานไวกิ้งหกนิ้ว นะครับด้ามฝักไม้สาทร นะครับเคลือบน้ำมันทิกออยล์ก็จบแล้วนะครับแต่ ลูกค้ายังไม่พร้อมรับ นอกนั้นก็ยังมีขวาน นะครับขวานหกนิ้วเหมือนกันนะครับด้ามไม้มะเกลือ นะครับแล้วก็ มีดเหน็บ นะครับ ซึ่งลูกค้าส่งใบมาก็คือของ ผู้ใหญ่แมวนะครับผู้ใหญ่แมววัดไร่ขิงนะครับเป็นมีดเหน็บกับขวาน นะครับ แล้วก็ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับส่ง มีดเหน็บมาให้ทำสองเล่ม นะครับพร้อมกับสั่งมีดแร่อีกสองเล่ม นะครับ มีดแร่ขนาด หกจุดห้า นิ้วหนึ่งเล่ม ห้าจุดห้า นิ้วหนึ่งเล่มนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วหนึ่งเล่ม ห้าจุดห้า นิ้วทำแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ เป็นไม้สาทรเหมือนกัน นะครับ ด้ามสีก็จะยัง ซีดๆหน่อยนะครับสียังไม่เข้มข้นเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะทำใหม่นะครับเพิ่งฝังลวดทองแดง นะครับเป็นขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับใบขนาด หกจุดห้า นิ้วยังไม่มานะครับใบ หกจุดห้า นิ้วทำด้ามไม่รอแล้วอย่างที่บอกกันนะครับ ยังเดินทางมาไม่ถึง แล้วก็ยังสั่ง มีดเหน็บ ของมหาชนอีกหนึ่งเล่มนะครับเป็นลูกค้า ท่านเดียวกันนะครับจำนวนห้าชิ้นงานด้วยกันนะครับ เล่มนี้เป็นไม้จันทร์นะครับครั้งที่แล้วก็ยังไม่ได้ แกะยกลายนะครับก็แกะยกลายแล้วแต่ว่า ยังไม่มีการขัดแต่งใดๆนะครับ เป็นมีดเหน็บของมหาชน นะครับ ด้ามฝักเป็นไม้จันทร์นะครับ แล้วอีกเล่มหนึ่งที่ลูกค้าส่งมานะครับเล่มนี้ก็จะใหญ่นิดนึงขนาดสิบนิ้วนะครับ ไม้สาทร นะครับแกะยกซุ้มแล้วเช่นกันนะครับยังเหลือการตกแต่งด้าม ขัดเก็บรายละเอียด นะครับ มีค่อนข้างจะ ใหญ่นิดนึงนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานหนักเลย ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับของลูกค้า นะครับที่ส่งใบมานะครับ ก็อันนี้เป็นมีดไซส์ขนาดเล็ก ลงมาหน่อยนึงนะครับเหลือประมาณแปดนิ้วนะครับ เป็นทรงที่ ท้องใบไม่กว้างนะครับ ด้ามฝักเป็นไม้มะเกลือ นะครับก็ยังเหลือ การตกแต่งนะครับขัด ไปบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะครับยังไม่ได้ขัดละเอียด นะครับสำหรับเล่มนี้ แล้วพอดีมีลูกค้าสั่งมีดเหน็บไว้นะครับมีดเหน็บขนาดแปดนิ้วของ มหาชนนะครับตอนนี้ใบเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครับทั้งเจ็ดนิ้วแปดนิ้วอันนี้ขนาดเจ็ดนิ้ว นะครับ เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับเหล็กเหล็กที่ไม่เป็นสนิม นะครับเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับมีเจ็ดนิ้วนะครับสั่งเจ็ดนิ้วมาสองเล่ม แปดนิ้วอีกสองเล่มนะครับ อ่าเป็น งานของช่างทิวนะครับศรีสะเกษ นะครับ ชุดนี้จะเป็นงานของช่างทิวศรีสะเกษ นะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ แปดนิ้วกับ เจ็ดนิ้ว ครับส่วนอีกสี่เล่มนะครับสี่เล่มตรงนี้เป็นงาน ของช่างตีที่อยุธยานะครับก็เป็นมีดเหน็บ ของมหาชนเหมือนกันนะครับแต่เป็นงานคนละอย่างกันนะครับ ของช่างตีนี่จะเป็นงานเย็นนะครับเป็นงานเย็น นะครับของช่างทิวจะเป็นงานร้อน นะครับก็มี แปดนิ้ว กับเก้านิ้วสิบ สิบนิ้วนะครับเล่มนี้สิบนิ้วนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับตามเบอร์โทรที่ ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ สนใจเล่มไหนก็ลองโทรมาสอบถามราคากันดูนะครับ เจ็ดนิ้วแปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วนะครับมี สี่ขนาดนะครับ เดี๋ยว ผมจะ แนะนำการฝังหมุดตามที่เกริ่นไปเบื้องต้นนะครับเผลอนิดเดียวนะครับ เผลอไม่ได้เลยนะครับ พลาดนิดเดียวนะครับได้เลือดแล้ว ครับคมมากนะครับมีความคมมาก อันตรายสูง ก่อนอื่นเรามารู้จักกับวัสดุตัวนี้ก่อนนะครับ เรามารู้จักกับวัสดุตัวนี้ก่อน นะครับ ช่างก็ไม่ได้ใช้วัสดุอะไรที่หายากหาเย็นนะครับเป็นวัสดุที่เหลือใช้ นะครับ ช่างใช้ สายไฟนะครับสายไฟเก่าเลยนะครับที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับหมายความว่าเป็นสายเมนเข้าบ้านนะครับ สายไฟฟ้าสายเมนที่ดึงเข้าบ้าน ครับมันหมดอายุการใช้งานนะครับมันแข็ง นะครับก็เปลี่ยนทิ้งนะครับเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมมาใช้แบบสายดำ นะครับแบบสายสีฟ้าแบบนี้ก็จะไม่ค่อยใช้กันแล้ว นะครับเราก็มาปอกเอา พลาสติกที่หุ้มออกนะครับ แล้วก็ นำ ตัว สายมันเอาเฉพาะสายตรงนี้มานะครับอันนี้คือเราเอาออกแล้ว นะครับ นะครับก็ใช้วัสดุตรงนี้มาครับแล้วทีนี้เราก็มาตัดเป็นชิ้น เป็นท่อนนะครับเป็นท่อนๆ ให้มันสั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้านนี้นะครับเพราะว่าด้านนี้เรายังไม่ได้ทำนะครับเราเตรียมไว้เพื่อที่จะ ให้ได้ชมกันด้านนี้นะครับด้านนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ เลือดออกเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาพลาสเตอร์ติดนิดนึง นะครับ พลาสเตอร์จะต้องมีไว้ประจำเลยนะครับต้องมีติดประจำเพราะว่า ทุกเวลาทุกนาทีนะครับเผลอไม่ได้เลย นะครับประมาทไม่ได้ จะต้องได้เลือดแทบทุกวันนะครับสำหรับช่างที่ทำ เกี่ยวกับเรื่องของความคม ขออนุญาตเอาพลาสเตอร์ติดไปนิดนึง นะครับกันเลือดมันออก นะครับพอเราตัดเป็นท่อนแบบนี้แล้วนะครับเราก็ใช้ มันบรรทัดวัดนะครับว่าเราจะเอาระยะห่าง ของจุด นะครับมากน้อยขนาดไหน นะครับเราชอบถี่หรือชอบห่างแบบไหนหรือว่าแล้วแต่จังหวะของ ฝักมีดนะครับฝักเล็กแบบนี้ก็อาจจะเอาถี่นิดนึง นะครับ ฝักใหญ่ก็อาจจะห่างนิดนึงนะครับ สำหรับฝักนี้ช่างใช้ ระยะห่างสองเซนนะครับ ระยะห่าง สองเซน นะครับ แล้วก็เราก็มาวัด ข้างนี้นะครับแล้วแล้วแต่เราจะใส่นะครับเราจะใส่ตรงไหนนะครับจะใส่ลายตรง จุดไหนใส่ได้หมดนะครับ จะบนสันฝักหรือด้านล่างก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่ความชอบ นะครับอันนี้เป็น แค่อีกเทคนิคหนึ่งที่ เรานำมาประดับ ตัวฝักมีดนะครับให้เกิดความแปลกใหม่แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปเรียนรู้ที่ไหนนะครับคิดเองเอาเองทั้งนั้นนะครับก็พอทำได้แล้วก็มาบอกกล่าว นะครับให้เป็นวิทยาทานกับ พวกเรากันต่อไป นะครับ เราก็มาวัด ข้างด้านที่เรายังไม่ได้ทำนะครับผมก็ได้วัดไว้แล้วนะครับได้วัดขนาดเอาไว้แล้วนะครับ จะจุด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 ด้วยรอยดินสอไว้แล้วนะครับทีนี้ก่อนที่จะใช้สว่านเจาะ นะครับเราต้องใช้ ตะปูนำก่อนนะครับกันดอกสว่านมันลื่นนะครับกันดอกสว่านมันลื่น นะครับเราก็ใช้ตะปูมาร์กตามจุดที่เราได้กำหนดไว้ นะครับ แต่เรา เจาะเราฝังหมุดตัวนี้เราจะฝัง ในส่วนตรงที่ ค่อนข้างจะหนาหน่อย นะครับ ในส่วนที่ตำแหน่งในจุดที่ เราคิดว่ามีความหนา หน่อยนึงเพราะว่าถ้าบาง นะครับถ้าบางเรามีโอกาสที่จะเจาะ แล้วทะลุได้ นะครับก็จะ ทำให้เวลาใส่ฝักมีดไป นะครับเวลาใส่หมุดลงไปอาจจะ เลยลงไปแล้วก็ใส่มีดจะไม่ได้นะครับ เพราะจะไปติดกับตัวหมุดที่เรา ฝังไว้ นะครับก็ต้องเน้นหาส่วนส่วนตำแหน่งที่หนาๆสักนิดนึงนะครับจะเป็นส่วนสัน นะครับหรือจะเป็นขอบด้านล่างหรือจะเป็นส่วนนี้นะครับส่วนนี้ที่มัน นูนขึ้นมานะครับ เพราะมันหนาหน่อยนึงนะครับเราก็จะไม่เน้นเอาตรงตรงตรงบางตรงนี้อย่างเงี้ยครับตรงนี้มันบางคือบางมากแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะเจาะจะทำได้ นะครับ ทีนี้เราก็ใช้สว่านเจาะ นะครับสว่านเบอร์อะไรขนาดไหนผมผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ แต่ถ้าว่าเป็นมิลก็ประมาณสามอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามมิลนะครับจะกี่หุนผมไม่แน่ใจ นะครับก็คือ เท่ากับ ตัวหมุดที่เราจะฝังตัวลวดที่เราจะฝังลงไปนะครับ เวลาเจาะก็ต้องคอยระวังนะครับคืออันดับหนึ่งเลยคืออย่าพยายามอย่าให้มันทะลุลงไป นะครับความลึกก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า มิลนะครับสาม สามมิลถึงห้ามิล ถ้าตื้นเกิน นะครับถ้าตื้นเกินก็จะเกิดปัญหาเวลาเราขัด นะครับมันก็จะหลุดออกนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับมันก็จะเด้งออก นะครับ แล้วก็ดอกสว่าน กับ ลวดหมุดที่เราจะฝังนะครับ จะต้องคับฟิต นะครับ ต้องตอกลงไปนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ลงไปเฉย นะครับ ถ้าแบบนั้นจะถือว่าหลวมนะครับ แล้วก็หาดอกสว่านที่มัน มีความพอดีกับ ตัวเส้นลวดหมุดตรงนี้นะครับ เจาะก็ค่อยๆเจาะลงไปนะครับ ตามจุดที่เรามาร์กไว้แล้ว ช่างจะใช้สว่านดอกไม่ค่อยคมมากนักนะครับ คือจะแต่งดอกไม่ให้คมมากจนเกินไป นะครับ เดี๋ยวมันจะ ทะลุนะครับ ก็จะมีมาแนะนำกันเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ จะ ขั้นต่อไปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งแล้วนะครับ เพราะว่าการทำด้ามทำฝักช่างก็แนะนำกันมาเยอะแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งฝักบ้างด้ามบ้าง ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่อยากจะ แนะนำให้กับ พี่น้องได้รับชมกัน นะครับ พี่น้องช่าง ได้รับชม นะครับ เกี่ยวกับ การตกแต่ง นะครับ ฝังหมุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังจะมีพันลวดที่ฝัก นะครับ แล้วก็ฝังลวดทองแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้สอนนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ เพราะงานประเภทนี้ ก็ ไม่ค่อยได้เห็นมากนักนะครับ ใน ในกลุ่มของช่างทำมีดด้วยกันนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีใครทำ ครับ หรือก็หรือจะมีทำบ้างก็ทำน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นหลักๆก็คือจะแบบเรียบๆไปเลย นะครับ ไม่มีลวดลายอะไร นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการยกซุ้มนะครับ มีการยกซุ้ม นะครับ ยกซุ้มหมายถึงลักษณะแบบนี้นะครับ ยกซุ้มข้างฝัก นะครับ แล้วก็มีแกะลายเช็คเกอร์ นะครับ แกะลายเช็คเกอร์ก็เริ่มมีแล้วนะครับ เพราะว่าผม แนะนำมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว แล้วก็เช็คดูว่า รูไหนยังยังยังตื้นอยู่นะครับ ก็ แต่อย่างที่บอกนะครับระวังระวังอย่าอย่า ใช้กำลังมากนะครับเดี๋ยวมันจะทะลุ ต้องค่อยๆนะครับ อ่าพอได้แล้วทีนี้เราก็ตอกหมุดลงไปเลยครับ ครับใช้ค้อนเล็กๆแบบนี้ตอกลงไปเลยนะครับ เสียงก็จะดังน่ากลัวหน่อยนะครับเหมือนกับจะแตกแต่มันไม่แตกนะครับเพราะว่ามันกลวงนะครับเพราะว่ามันกลวงเสียงมันเลยก้อง นะครับแล้วเราก็หยอดกาวร้อนตามลงไปทันทีนะครับเพื่อที่จะให้มันแน่น มากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะฟิตพอดีนะครับคือจะคับมากถ้าเราเอามือใส่เปล่าๆแบบนี้โดยไม่มีการตอกจะไม่จะไม่ลงนะครับ ใส่ไปแล้วมันจะแน่นนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอน ครับตอกไปแล้วก็ หยอดกาวร้อนไปเรื่อยๆ บางครั้งลูกค้าก็สั่งมาบ้างนะครับว่าให้ฝังหมุดด้วยหรือว่าไม่ต้องฝังหมุด ไม่ต้องแกะลาย checker หรือว่าแกะลาย checker ด้วยบางทีลูกค้าที่ติดตามผลงานเรามานานเขาจะทราบเขาจะรู้ นะครับว่า ในแนวของเรามันจะออกมาแบบไหน นะครับงานของเรามันจะออกมาในแนวไหน นะครับเขาก็จะรู้ นะครับแล้วก็สั่งเรามาเลย ว่าปลอกคอเอาอะไร เอาเป็นหล่อทองเหลืองเอาเป็นกลึงสแตนเลสเป็นหล่อเป็นรูปอะไรเป็น ลายไทยเป็น ท้าวเวสสุวรรณ เป็นดอกพุดตาลอะไรก็แล้วแต่บางทีลูกค้าเขาส่วนใหญ่เขาจะสั่งมากันเลย ไม้ใช้ไม้อะไร นะครับเอาไม้อะไร เคลือบเงาไหม อะไรประมาณนี้ครับก็จะสั่งมาเลย เพราะว่าที่ผมลงคลิปไปผมจะพยายามอธิบายเกี่ยวกับเรื่องไม้ไปด้วยครับว่าไม้ตัวไหนเป็นยังไง คุณสมบัติเป็นยังไงแบบไหน ลวดลายจะเป็นอย่างไร นะครับ ไม้บางชนิดก็ หลายๆท่านไม่รู้จักนะครับไม้บางชนิดหลายๆท่านก็ไม่รู้จัก นะครับก็ต้องมาอธิบายให้ฟังกันอีกว่าเป็นไม้แบบไหน ไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อน เต็มทุกรูแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือตัดออกนะครับตัดส่วนที่โผล่ออกมานี่ออกไป นะครับ ง่ายครับง่ายง่ายมาก นะครับเรารู้วิธีแล้วจะง่ายมาก นะครับเมื่อตัดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการเจีย การเจียแต่งนะครับที่มันโผล่ออกมานะครับที่มันยังโผล่ออกมา เราต้องใช้กระดาษทรายที่มันหยาบๆนิดนึงนะครับที่เบอร์หยาบๆนิดนึงนะครับเบอร์สี่สิบ เพราะว่ามันจะได้กัด ตัววัสดุ ได้ง่าย นะครับแล้วก็ ถ้าเราใช้ละเอียดนะครับมันจะไม่ค่อยเข้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะเกิดความร้อนเร็วนะครับทำให้ตัวหมุดนี่ระเบิดออกมาได้นะครับ เราจะใช้เบอร์หยาบๆนิดนึง ปัดไปทีเดียวทีเดียวทีเดียวไล่ไปนะครับแล้วก็ย้อนกลับอย่าไปปัดครั้งเดียวให้มันเสมอเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะหลุดสูง นะครับหลุดคือเด้งออกมาเลยนะครับต้องใส่ใหม่ต้องฝังกันใหม่ นะครับ เดี๋ยวช่างจะทำให้ชมเลยนะครับ นะครับการเจียการการการ ขัดก็ประมาณนี้นะครับอย่าอย่าไปจี้ทีเดียวให้ให้ให้มันถึงไม้เลยนะครับค่อยๆ ไปทีละ น้อยละน้อยนะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับ คือตอนนี้ยังต้องแต่งอีกนะครับแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคืออีกครั้งหนึ่งก็คือจบ นะครับเพราะว่ามันเข้าลงมาชิดกับไม้แล้วแต่ว่าความละเอียดเรียบร้อยมันยังไม่มีนะครับเราก็จะมาแต่งละเอียดแต่เราต้องจี้นานหน่อยนึงเราก็ต้องรอช่วงจังหวะให้หมุดตรงนี้มันเย็นนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขนาดนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็ สีก็จะยังไม่เข้มนะครับไม้ยังไม่เข้มเพราะว่าการผ่านการขัดใหม่อย่างที่บอกนะครับ ไม้สาทรก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งสักวันสองวันก็ สีมันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ นะครับ คือไม้ชิ้นเดียวกันนะครับชุดเดียวกันเลย นะครับ ลวดลายอะไรต่างๆก็จะไม่หนีกันมาก นะครับแต่ตอนนี้ระหว่างทิ้งไว้ สองสาม วันกับทำใหม่สีก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เหลือขัดแล้วนะครับทีนี้ขัด ขัดเก็บรายละเอียดนะครับไล่เบอร์กระดาษทรายนะครับ ช่วงเราขัดแต่งยกซุ้มนะครับเราใช้เบอร์สี่สิบ นะครับพอเราจบเสร็จตรงนี้ปุ๊บเรามาขัดมือนะครับเราก็เริ่มที่เบอร์แปดสิบก่อน นะครับกระดาษทรายแดงเบอร์แปดสิบ นะครับแล้วก็มาเบอร์ร้อย นะครับ พอขัดเบอร์ร้อยเข้าที่แล้วนะครับเราก็มาใช้กระดาษทรายขาว นะครับเป็นกระดาษทราย แบบนี้นะครับกระดาษทราย ตาจระเข้นะครับ ขัดนะครับเริ่มที่เบอร์ห้านะครับกระดาษทรายเบอร์ห้าแล้วมาเบอร์สาม นะครับแล้วก็มาปิดงานด้วยเบอร์ศูนย์นะครับก็คือจบนะครับเคลือบเงาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม ยังไงแล้วก็ขอฝากกดถูกใจหรือว่าคอมเมนต์อะไรมาบ้างก็ได้นะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้กับช่างนะครับจะติจะชมไม่ว่ากันนะครับติเพื่อก่อ นะครับสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะแก้ไข นะครับ สิ่งที่ดีๆเราก็จะทำต่อไป นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมนต์ชัยคมในฝักสวัสดีครับ